เออนั่น what you wanna do?
Oh,
ฮะ
you open
Open อะไร
video?
ใช่
What?
괜찮아 You cooking วันนี้ you what you wanna do วันนี้คุณจะทำอะไร
Udon.
อูด้ง วันนี้ you จะทำอูด้งเหรอ
Mm.
อ่า You just come from parent home ใช่ไหม
Mm.
อ่า You go alone ใช่ไหม
Mm.
<laughs> Your wife don't go with you?
No.
<laughs> ลูก busy นะ เหมือนจะทำอะไรไม่ถูกนะ เพิ่งกลับมาจากบ้านแม่นะคะ สามีเพิ่งกลับมาจากบ้านแม่โดยที่ซินไม่ได้ไปด้วยอาทิตย์นี้
I need not much. A little bit.
You make for mom and dad own
Mm.
อืม what what they say?
She make like it very delicious.
อ๋อ วันนี้ทำอูด้งให้พ่อแม่กินตอน what time? Lunch time เหรอ
Yeah.
อ่า <laughs> ชายเหรอ You อายเหรอ
No.
Don't อายขันชนะไม่ต้องอายหรอก
I didn't wash.
เออ you don't watch ขันชนะ
I have to shower now.
ขันชนะ You still handsome.
Where is hot water?
นั่นไง
Ready?
เอออ่ะ what you choice เอาอันนี้สิ เออ นั่นแหละ สามียังไม่ได้อาบน้ำก็เลยอาย ซึ่งจะอายทำไม because we ทกเท I didn't what too.
You like it when you stay home alone?
<laughs> Sometime. Opa, why you don't make soup first? Make hot soup first.
No, is a, this one is a make uh, relax.
อย่าไปยุ่งกับเขา วิถีของใครของมัน อย่ามายุ่งซึ่งกันและกันในการทำกับข้าวใช่ไหม Don't disturb you ใช่ไหม If you cooking, right?
Mm. Mm.
Your style, right?
Yeah.
เออ นั่นแหละ โอปาสไตล์ <laughs> ก็แล้วแต่เขา สไตล์ใครสไตล์มัน ห้ามยุ่งเกี่ยวกันจินยืนภาคอย่างเดียว
Mm.
โอ้อันนี้คืออันนี้นี่เอง
Mm.
อันนี้คืออันนี้นี่เอง น่าจะเป็นต้มแล้วมันจะพองขึ้นอ่ะ เหมือนข้าวพองเหมือนอะไรพองๆอ่ะ เหมือนเหมือนผักพอง เหมือนผักแห้งเนาะ น่าจะใช่ vegetable dry ใช่ไหมอันนี้นะ
Mm.
เออ พวก
Frozen, frozen.
ฮะ แปลหน่อยนะคะ ใครรู้ภาษาอังกฤษ <laughs> จินก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ น่าจะเป็นพวกใส่ในซุปต่างๆ แล้วมันจะพองขึ้นนะตอนมันร้อน
Okay.
You don't put umami เหรอ
I think that this one is
อ๋อ
some sauce.
คันจังเหรอ
Mm.
Soy sauce
Yeah, put for udon. Good. Very good. If you want, tell me now.
ไม่ <laughs> I have my food โอ้นั่นนะ
뭐 먹었어 저녁에?
I don't eat didn't eat โอ้นั่น
진짜?
เออ I will eat tuna and I may I I will eat tuna and vegetable. พูดอูมามิด้วยสิ
Oh, umami too much is not good.
Miss อูมามิ Miss อันนั้น Miss อะไรวะ Miss รสดี <laughs> รสดี
It's roti.
อ๋อ
This is very delicious.
ใครใครทำกับข้าวนะเป็นไหมอาการแบบว่าไม่รู้จะทำอะไรให้ผัวกินนะเป็นไหมเนาะน่าจะเป็นนะซินซินไม่มีอาการนี้แต่ว่าซินก็มีความมีอาการแบบว่าคิดยากกับเขาว่าจะเขาจะกินอะไร
Honey, put this one.
คือคือเราจะกินอะไรแล้วก็เฮ้ยแล้วเขาจะกินอะไรวะอะไรเงี้ย อืม มาชิตะ มาชิตะจริงๆ
진짜 맛있어.
ปูอัด ปูอัด นิวปูอัด เขาชินอีกแบบหนึ่งถูกกว่านี้ แต่ชินเอามาทำลาบปูอัดก็อร่อย แบบถูกก็อร่อย ไม่ต่าง ชินว่าไม่ต่าง อันนี้แบบแพง สามีซื้อให้ ออเดอร์ให้ ออเดอร์ออนไลน์ให้ That pack อะออนมาเยอะ
Which one?
อันนี้เท่าไหร่
This one?
อืม
This one? Ten thousand.
โอ้สามร้อยเลย
Hmm?
Ten thousand วอนเหรอ
Mm.
비싸요
But delicious.
แพ็คละสองร้อยหกสิบค่าเงินตอนนี้
Oh, good.
<laughs> อาหารใครอาหารมันก็พูดหมดแล้วเนาะ Don't forget พูดอันนี้นะ
응? 네.
น้ำเดือดไปไหม ไม่ได้ใส่อะไรเลยใส่แต่น้ำกับอันนี้ก็จะเอาเดือดอะไรนักหนา อืม
Oh, good.
You do you don't put ไอ้นั้นเหรอ
Hmm?
Sugar
No, <laughs> never. What for sugar now?
เอากระจุ่มจะกึ่ม sugar มันก็มาชิตะนะ มันกลมกล่อม
No, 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 I don't like it.
โอเค Don't disturb you. You full เหรอ Only one K only one pack ไม่ full นะ not much นะ You put two pack สิ
What?
อูด้งนะ
No, I, I cannot.
โอ้ยเรากินนะบะ two pack เลยนะ
뭐 했어, 오늘?
Nothing.
응?
Nothing. Clean home. Do vacuum home.
진짜?
โอนึน you go to buy soup หรือเปล่า ฮะ
응?
โอนึน you go to buy soup for parent or not พอแล้ว put vegetable เถอะ อืม
숲 있어.
อ๋อ แล้วทำไมไม่ใส่ให้หมดเลยไว้ทำไม ยูก็ฉีกกระดาษสิเออ ใช่ ขึ้นแล้วเหรอ
You it's not delicious?
เออ
진짜? I think more.
ไม่หรอก It's not my style just like that มันก็เหมือนน้ำเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่แต่ ขันจัง เออ มาชิตะ
진짜?
อืม เย่ Korea โอเคแหละ อย่างเงี้ย เพราะว่า Korea เขาไม่ได้กินนัวมาก
오! I forgot this one.
โอ้ย ตกใจเบิด คือแนวใส่หลายแท้ อะไร คืออะไร โอ
어이씨.
้ เต้าหู้ เต้าหู้แห้ง เต้าหู้แห้งแช่แข็ง แช่ช่องฟรีซ
You like this one, right?
ทูพูใช่ไหม
Mm.
อืม
Try to look.
dry tofu อืม How many you buy? You get out อันนี้
Huh? How many?
Is how many you buy it? One ten?
Huh? Yeah, about ten.
อ๋อ เออ next time I will put in my soup.
Yeah, use.
อ่า already.
Also one
เออมาชิตะอยู่
And then
Put here สิ make hot. โอ้ย dry too much, make bone too much. อย่าไปยุ่งกับเขา เขาทำกับข้าวเขาสไตล์ใครสไตล์มัน อร่อยใครอร่อยมัน ใช่ไหม
Okay. Oh, 씨.
เอ๊
Too hot.
นี่ Get it all, eat it all. เออ Eat with กิมจิใช่ไหม Eat with อันนี้นะ นี่
Mm-hmm.
You. กินกับ อันนี้นะคะ กิมกิมจิ ซินอยากถามว่า ช่วงเนี้ย ซินสามารถพูดเรื่องดราม่าได้หรือเปล่า
Okay. Mm.
โอเค Ah, why you don't eat it all? Put it all this one. ฮะ
Huh?
Why don't put it all?
You eat.
ไม่ you eat เลย You like it. ผัวชอบแบ่งปัน จะแบ่งปันทุกอย่าง อะไรก็จะให้เมียกินก่อนด้วยนะ ดีไหม ได้ผัว มันก็มีบางอย่างดีบางอย่างไม่ดีนะคะ นิสัยแกบางอย่างมันก็ไม่ไหวจะเคลียร์เหมือนกัน แต่ อย่างว่า
I have to put this one.
เออเอาไป เราก็ต้องอยู่ในสิ่งที่ไม่ใช่ของกันและกันได้เนาะ อืม ที่จะมาพูดว่า เหตุการณ์สถานการณ์แบบนี้น่ะ ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันที่จะเล่าเรื่องดราม่า เข้ามาให้กำลังใจหน่อยนะคะ ว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ <laughs> stop ไว้ก่อน ว่าจะไปต่อหรือ stop ไว้ก่อน มีด้วยนะ ข้อคิดสะกิดใจในเรื่องการไปอยู่บ้านพ่อปู่แม่ย่า ก็มีนะ จะคุยเหมือนกัน อยากจะคุยเหมือนกัน แต่ว่า พูดในสถานการณ์โควิดตอนนี้นะ ซึ่งเขากำลังรวมพลในเรื่องกำลังใจกันนะ เราจะไปรอดไหม จะโดนด่าไหม หรือว่าสสติสตังจะเป็นยังไง ซินก็ไปไม่เป็น พอจะพูดทีไรมันก็ มันจะเหมาะสมไหมว่าอะไรอย่างเงี้ย ความเหมาะสมมันก็มา มาเตือนสติว่า ตอนนี้เขาต้องการกำลังใจไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่มานั่งฟังเรื่องดราม่าอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็ จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ จะ stop ไว้ก่อน
Honey,
จ้า
very delicious.
เออ I think so.
Here, come on.
ไม่ but your style you eat เลย ยังไงมันก็ไม่มาชิตะสำหรับฉันหรอก เพราะว่ามันไม่มีอูมามิ แล้วมันก็ไม่ได้มี pork ด้วย แต่รู้แล้วแหละว่าคันจังอันนี้มาใส่ใส่ซุปอร่อย This คันจัง for soup นะ I think ใช่ไหม
Yeah. Mm.
เออ ซุปไอ้คันจังอันเนี้ยสำหรับทำซุป ซินก็ไม่ได้รู้เครื่องปรุงของเกาหลีหรอกนะคะ ซื้อมามั่วๆ ใส่มั่วๆ โอ้ยเราจะทำอะไรกินล่ะ กับข้าวตัวเองยังไม่มี เดี๋ยวไปโหลดอันนี้ก่อนดีกว่า ก็ เขียนมาหน่อยนะคะว่าซินควรจะทำต่อไหมในเวอร์ชั่นข้อคิดสะกิดใจ ถามว่าชีวิตซินยังติดดราม่านะยังติดอยู่นะคะ ขนาดอาทิตย์เนี้ยยังไม่ได้ไปบ้านแม่เลย เพราะว่าทะเลาะกันกับสามีก่อน ก็อยู่ด้วยกันเยอะอะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะ ไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ มันก็เลยมีการ ง้องแง้งแอนเงอะงะกันเกิดขึ้น ก็ไม่ได้ไปบ้านแม่ ซิงก็ <coughs> แต่ก็ยังพูดได้ว่า เราไม่ไปนะนะคะ แต่มันก็มีหลายบ้านนะคะที่พูดไม่ได้ มันมีบ้าน มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ย ซิงก็ยังอยากจะเล่าอยู่นะ แต่ตอนนี้นะสถานการณ์แบบนี้นะ ซิงจะไปต่อไหม หรือว่าหยุดไว้ก่อน เอาแต่เรื่อง คือ มันยังไม่ใช่เหตุ มันยังไม่ใช่ช่วงที่จะเอามาพูดได้อะไรอย่างเงี้ย ลองคอมเมนต์มาหน่อยนะคะว่าซินควรจะไปต่อหรือจะหยุดไว้ก่อน มัน มาเล่าเรื่องดราม่า ในสถานการณ์โควิด มันใช่ไหม <laughs> ซึ่งประเทศไทยก็ดราม่า ถามว่าเกาหลีก็ยังดราม่า ก็มีดราม่าเหมือนกันนะคะ เรื่องที่ เมียจะส่งเงินไปช่วยผัวทางบ้าน ก็ผัวก็ ยังเดือดร้อนเหมือนกันอยู่ที่นี่ เพราะว่าผัวก็ ต้องการที่จะใช้เงินนั้น เพราะยังไม่รู้ว่าสถานการณ์โควิดจะเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย แล้วทางไทยก็ยังต้องการเงินนะคะ มันก็ยังมีนะคะ เหตุการณ์นี้ก็ยังมี ส่วนครอบครัวของซินก็มีเหมือนกัน เหตุการณ์ เหตุการณ์ทางบ้านสามี ซึ่งก็ เอ่อ <coughs> มันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวเขานะคะ ซินก็เลย ก็ยังคิดอยู่ว่า จะหยุดไว้ก่อน หรือว่าจะไปต่อในเรื่องของการเล่าเรื่องที่มัน เซนซิทีฟ ณ ตอนนี้นะคะ คน มันเหมาะสมไหม ความเหมาะสมคนที่จะมาฟังเรื่องราวเครียดๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เป็นเรื่องของ เอ่อ ความ ข้อคิดสะกิดใจ เรื่องที่จะมาใช้ชีวิตในเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่อง เซนซิทีฟที่จะพูดแล้วมันมีความสะเทือนใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันไม่ได้บ่งบอกถึงความสุขอะ ซินซินจะไปต่อไหม ซินซินก็ยัง ก็ยังคิดอยู่นะคะ อืม ยังไงก็คอมเมนต์มา ให้กำลังใจหน่อยนะคะ ว่าซินจะไปต่อไหมนะคะ ซินจะไปต่อในเรื่องนี้ไหม ซิน ทำมาหลายคลิปแล้วซินก็ลบทิ้งนะ ซินพูดไปแล้วซินก็ลบทิ้ง มัน มันไม่กล้าเอาออกอากาศในช่วงนี้น่ะ เออ ซิน ซินก็ กำลังใจตัวเองด้วย มันยังไม่มี มัน มันไม่มีที่จะพูดเรื่องนี้นะ แต่จริงๆนะซินมาแนวทางนี้นะ ซินมาแนว แนวนี้ แล้วซินจะไปต่อไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ยังไงก็ เขียนคอมเมนต์มานะคะว่า เออ จะนำเสนอในแนวทางไหนดีอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณค่ะ